ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ
อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็น Paladin นะครับ โอ้โห จริงๆอ่ะ อันเนี้ยคือมีคนขอให้หมีพูดเรื่องนี้นานมากนะ ตั้งแต่ Paladin เข้า เพราะว่าจริงๆคือ Paladin มันโกงมาก แต่ว่าหมียังไม่ค่อยอยากพูดไง เพราะว่าเออมีคนไปเปลี่ยนเล่น Paladin เยอะ ในมาส่วนวันนี้ก็คือเป็นวันที่ไบโอเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ไบโอก็ไม่สามารถปราบ Paladin ได้อีก มันก็เลยเป็นคล้ายๆว่ามีคนทำบีมในในกลุ่ม Ragnarok Origin Thailand พูดคุยซื้อขายเยอะมาก อย่างคุณหมาจอกส้มนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะลงให้ดูด้วยนะ แกก็บอกเหมือนกัน คือตอนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่า Paladin มันเก่งเกินไปนะ Paladin มันเก่งเกินไปมันก็เก่งจริงๆอ่ะ อ่ะ อุปกรณ์ของ Paladin เนี่ยที่ควรต้องมีมีอะไรบ้างครับ เอาง่ายๆเลยนะ แค่บวกสิบห้าติดคือโคตรเทพเจ้าเลยนะ Paladin ในขณะที่ว่าอาชีพอื่นบวกสิบห้าแค่ชิ้นหนึ่งมันก็ถามว่าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นนะ แต่มันไม่ได้ขนาด Paladin นะ Paladin มันเวอร์ไปจริงๆ ซึ่งนอกจากถ้ามีบวกสิบห้าติดแล้วเราต้องมีการ์ดคนแคะด้วยนะครับ แล้วก็มีโพลิ่งทอง โพลิ่งทองใส่กันคีทำให้พวก sniper ยิงเราไม่ติดคีแค่นี้ก็ง่อยเลยนะ sniper แล้วก็รวนเด้งเลือดทุกอย่าง แค่นี้ครับ ถ้า Paladin มีของที่หมีบอกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่อย่าง Paladin มีของแค่สี่อย่างแค่นี้คือ Paladin god มาก ถ้าเกิดเราเทียบกับอาชีพอื่นที่ใส่ของไม่ต้องพอกันหรอกของเขาเหนือกว่าเยอะเลยแหละ ยังสู้ Paladin ไม่ได้เลยนะ เอาอย่างตัวหมีก็ได้ sniper ใช่ป่ะ ถ้าหมีเล่นสามสามอ่ะ อันนี้หมีพูดจริงๆจากใจเลยนะ เวลาสามสามถ้าเกิดไปเจอ Paladin ที่แลกเลือดเนี่ย Scarify เนี่ยหมีตายอย่างเดียวเลยนะ เอาแค่พลังพอๆกันนะไม่มีทางสู้เลยเว้ย ยิ่งไปเจอพวกสุลต่านนี่ปิดประตูแพ้เลยนะ ไม่มีทางชนะแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง ทุกคนที่เขาแสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีกระทู้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะ จริงๆหมีจะทำมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าโอ้โห มันก็ยังมีกระทู้ดราม่า Paladin มาถึงวันนี้เลยนะ อาชีพอื่นโคตรกากเขาทนเล่นกันได้ไปได้ยังไงทำไมไม่ย้ายมา Paladin ให้หมดครับ คือเพื่อนๆอ่านตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆมาอ่านใต้คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวหมีจะอ่านใต้คอมเมนต์ให้ฟังนะ แล้วก็มีกระทู้ของคุณหมาอะไรนะหมาจอกส้มปะเอออย่าลืมไปติดตามเพจแกด้วยนะครับ แกค่อนข้างทำมีสาระประจำนะ มีเห็นน่ารักดีนะ แกจะทำรูปหมาอะไรเอาเอาเอามาเป็น emotion สอนนะเนาะ อ่ะแต่มีขออนุญาตไม่ไม่ไม่พูดชื่อนะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปดูใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวพูดชื่อเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะไม่เอานะ <laughs> สงสัยใจรักครับ อย่างผมไปเล่น Knight จะเวอร์ชันไหนก็ Knight อย่างแล้ว รู้รู้แล้วว่าสู้เขาไม่ได้แต่ก็จะเล่น เออคือหมีคำพูดจริงๆนะ เซฟนอกเนี่ย Knight ศูนย์พันเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ Paladin เข้า เพราะฉะนั้นเซฟ global ก็แน่นอนครับ Knight ก็ไม่ใช่อาชีพลูกหลักอีกต่อไปแล้วนะ พอ Paladin เข้า กลายเป็น Paladin online เลยนะ เป็น Paladin origin นะตอนนี้ <laughs> อ่ามีคนพูดกันมาว่าแทงที่ไหนแม่งไล่ฆ่า carry กัน <laughs> จริงๆนะ เจอ Paladin นี่คือหมีเล่น sniper ที่หมีวิ่งวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเนี่ยแบบไม่มีทางสู้อ่ะ เราไปยิงเขาขีดๆใช่ป่ะ snipe เอ่อ Paladin วิ่งเข้าถึงตัวแลกเลือดสองทีแตกเลยครับ ตัวหมีนะแลกเลือดสองทีแตกเลย ให้มีเอ่อ rune ตายเกิดเลยโผล่มาอีกทีก็ตายอยู่ดีนะ อ่ามีคนบอกว่าไม่มีชุบโอ้โห คือมีขอพูดนิดนึงครับ ถ้าเกิด Paladin มีชุบนี่กูไม่ต้องเล่นแล้วมาพักคือคงตกงานแล้วแหละ เอามีฮิวได้เลยดีไหมเอาเป็นตัวละครที่ถึกที่สุดในเกม ยกโล่ parry damage อย่าง Sacrifice ก็แรงที่สุดในเกม ถ้ายังมีฮิวแล้วมีชุบไม่ต้องเล่นเรามังวะ อย่างนี้ก็ลบอาชีพพีทิ้งไปเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ <laughs> อันนี้เขาดักแบบดราม่าดราม่าใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตอ่านต่อนะครับ อยากย้ายไปอยู่นะจาก sniper แต่ต้องทำเฟืองใหม่ แล้วก็กลัวเฟืองกากเราไม่รอดเออจริงๆนะ อันนี้คือบางคนยังไม่อยากย้ายไป Paladin แต่มีขอพูดนิดนึงนะ จริงๆ Paladin อ่ะข้อบังคับก็คือบวกสิบห้าครับอาวุธนะอาวุธบวกสิบห้าแล้วก็มีเฟืองเด้งเลือดสองอย่างแค่นี้มันคือโคตรเก่งแล้ว จริงๆนะ ถ้าเกิดมาเทียบกับ snipe เอา sniper ยังมีนะโอ้โห เฟืองกูยังขนาดเฟืองห้าสามแล้วเนี่ยก็ยังไม่สุดสักทีนะ คือเราต้องแบบ ทำเฟืองแน่นๆอีกเยอะมากในขนาดที่ว่า Paladin ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้นะ Paladin จริงๆแต่แต่ถ้ามีได้ก็คือเก่งครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ เราจะไม่สวาวิเออสวามีมีพักกับคนโกงเฮ้ยตัวโกงอ่ะมันก็โกงจริงๆนะโคตรเก่งเลยตอนนี้ Paladin Paladin Pala ที่คิดคือรับ damage สิ่งที่ได้ในลูกผสม Pala โอ้อันนี้ไม่เอามาเปรียบกันไม่ได้นะ อ่า มีคนบอกว่าเกินไปจริง ๆ ครับ มันก็เก่งจริง ๆ อ่ะ เมื่อคืนเมื่อคืน guild war แม่งไล่กระเด้าผมยับมากเลยครับโอ้โหไล่กระเด้ายังไงวะเนี่ยโหดจริงๆเลยนะ Paladin นะ ย้ายไปได้แค่อึดเพราะของไม่ถึง คือจริง ๆ แล้วเราอย่างที่หมีบอกครับหลักๆคือบวกสิบห้าแล้วก็มี rune เด้งเลือดนะครับ หลักๆ แค่นี้มันก็คือโหดแล้ว Paladin อ่ะแต่ถ้าเกิดมีของครบมันก็ยิ่งเกินเลยนะ อ่ามีคนบอกว่าต่อต้านไปก็เปล่าประโยชน์วิธีเอาชนะพาราก็คือเข้าร่วมเท่านั้นแหละครับ <laughs> ไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรอวะ ถ้าอย่างนี้เราไปตั้งชื่อเกมว่า Paladin Online ดีกว่าไหม Paladin origin อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นรูป Paladin อย่างอาชีพอื่นไม่ต้องมีรูปแล้วเอาอาชีพนี้อาชีพเดียวไปเลยนะ อ่ามีคนบอกว่าเลิกง่ายกว่าเยอะครับ ย้ายทำไม <laughs> โอ้ครับผมเขาบอกว่า War of Tank นะสงครามแทงนะ เมื่อผมเหมือนผมเลยแอดขี้กากสุดแล้วครับ แต่ก็ยังทนเล่นเพราะว่าใจรักนะ อันนี้คือต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆ ส่วนใหญ่ตอนนี้แอดก็ไปเล่นสายโซกันหมดนะครับ มีคนบอกว่าใครที่กำลังลังเลย้ายไปเลยครับ ยอมเสียเวลาทำตัวสักเดือนหนึ่งรับรอง happy อันนี้คือเป็นคนที่เล่นอาชีพอื่นมาแล้วย้ายไป อันนี้จริงนะ ถ้าเกิดเราทำของ Paladin แต่คือก่อนย้ายไปเพื่อนต้องบวกสิบห้า อันนี้ย้ำเลยนะ Paladin เก่งไม่เก่งอยู่ที่บวกสิบห้า ไอของอย่างอื่นนะหาไม่ยากครับ เออมันก็ยากนะ mastering อะเนาะ แต่คือพอมันได้ของอะมันลงตัวมันก็คือเก่งไปเลยครับ Paladin นะเก่งแบบ ทั้งถึกทั้งแรงมันอยู่ในตัวเดียวกันไปเลยอะ เอาอย่าง sniper ถามว่าแรงขนาด Pala ไหมก็ไม่ขนาด Pala นะ ถามถึกไหมก็ไม่ถึก นิ่มมาก โดนอะไรสะกิดนิดนึงก็พร้อมจะนอนตลอดเวลานะครับ อ่ามีคนบอกบอกว่าเขาไม่ได้อยากย้ายกันทุกคนเขาอยากให้มันปรับให้มันสมดุลทุกอาชีพเก่งเท่าๆกัน ทุกวันนี้ใครเล่นแอดคีบ้างแทบจะไม่มีอันนี้เรื่องจริงนะ คือที่หมีออกมาทำคลิปเนี่ยหมีไม่ได้แบบว่าเรื่อง Pala นะ แต่ว่าอันนี้คือมีคนขอให้หมีทำคลิป เอ่ออยากให้ฟังความจริงหน่อยว่า Paladin มันโกงเกินไปแล้วจริงๆนะ อยากให้ปรับ drop ลงมาบ้างครับ คือบางคนก็บอกเอ้าถ้าอย่างนั้นคุณต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วม อย่างนี้ทุกคนก็ต้องเป็น Paladin หมดเลยเหรอวะ อย่างหมีอย่างเงี้ยหมีชอบ sniper หมีก็ต้องเป็น Paladin อย่างเงี้ยหรอ คือทุกคนต้องไปเล่น Paladin เอางั้นเหรอวะ มันก็ไม่มันก็ไม่สนุกดิ อย่างนี้คือ guild war ต่อไปนี้ก็ Paladin วิ่งกันมาร้อยคนอย่างเงี้ยไม่เอานะ เกมมันจะขาดเสน่ห์ไปเลยหมีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นคือจริงๆควรจะปรับ balance ให้ทุกอาชีพสมดุลกันครับ เพราะว่าบางคนเขาก็อยากเล่นแอคคีถูกไหมอย่างหมีก็อยากเล่น snipe บางคนก็ชอบ Knight ถูกไหมทำไมทุกคนต้องไปเล่นกันหมดถูกปะ
Hiding in a space so lost in your destiny. Believe in me and be with me.
มีคนบอกว่าทุกอาชีพมีทางแก้ไขครับ แต่ตอนนี้ต้องยอมพี่เขาครับ เพราะเป็นลูกรัก <laughs> ปกติถ้าเกิดคนพิมพ์อย่างนี้นะทุกอาชีพต้องมีแค่แก้ทาง ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย Paladin แพ้ Bio ใช่ปะแต่ตอนนี้ Bio ปายาใส่ Paladin ลดขีดสองขีดมันไม่ใช่แล้ว ถูกไหมเพราะว่าปกติตัวแก้เกมต้องเป็น Bio ครับ แต่ว่าตอนนี้ Bio ก็ง่อยนะปา Paladin ลดขีดสองขีดแล้วใครจะฆ่าได้ถูกไหม มันก็เลยไม่สมดุลตรงนี้แหละ เอ่อถ้าเกิดไม่อยากปรับ Paladin หมีแนะนำว่าให้ปรับเอ่อ ให้ปรับสเปค Bio ครับ ให้ปลาแล้วคิดค่าวิทหรือค่าเลือด max แค่นี้แหละ Paladin ตายโหงเลย เอาแค่นี้ก็จบแล้วจริงๆนะ ถ้าเกิดแบบเดี๋ยวมีคนมาว่าหมีเฮ้ยมาปรับ Paladin ผมทำไมให้เป็น Paladin origin นะดีแล้ว คือหมีก็อยากให้มันสมดุลหรือเปล่าวะ ใช่ปะเกมมันควรจะสมดุลคือเราเราทุกอาชีพสูสีกันอ่ะเราอยากเล่นอาชีพอะไรเราก็ชอบไม่ใช่ว่าทุกคนต้องไปเล่น Paladin กันหมดมันไม่ใช่ว่ะ อ่ามีคนบอกว่าบวกสิบห้ายังไม่ได้ย้ายไปลำบากเปล่าๆถูกครับ ถ้าเพื่อนๆคิดจะเล่น Paladin อันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องบวกสิบห้านะมีย้ำแล้วนะแล้วก็มีแล้วก็ไปค่อยไปหาเออเฟืองเด้งเลือดเอาแค่นี้มีแค่สองอย่างแม่งก็พระเจ้าแล้ว
Through the fire, through the
<coughs> อันนี้อ่านแล้วฮา มีสะอึกเลยอะถ้าไม่ใช่เพราะเล่นสายเวทกูไปพาราดาพารานาล่ะเพราะว่าเราเล่นไปสายเวทแล้วทีนี้ต้องไปทำพารามันต้องทำของยกชุดนั่นหมีเข้าใจนะ สายเวทไปสายกายภาพเหนื่อยแน่นอนนะ มีคนถามว่าไนคีมีที่ยืนไหมครับมีคนตอบว่าผมย้ายมาจากไนคีครับ ผมเล่น Time Space พาราสู้ไม่ได้เลยครับ อันดับร่วงกูแต่ว่าคอนเซปต์อื่นพาราโหดกว่าไนทุกอย่างครับอันนี้เรื่องจริงนะแม้แต่เรื่องบอสตอนนี้ Paladin ก็กินขาด Paladin นี่คือ damage ก็ได้พวกแลกเลือดอะทีนี้เลือดมันลดใช่ป่ะ พอพอเลือดลดเนี่ยมันฮิวมันเด้งพอฮิวมันเด้งเสร็จแล้วเป็นไงครับมันก็ได้ทั้งเอ่อตีบอสเนี่ยได้ทั้งค่า heal damage แล้วก็ได้แทงเพราะว่าตัวเองดูดตีนด้วยเห็นป่ะได้สามค่าในตัวเดียวใครบอกว่าตีบอส Paladin ไม่โกงวะบอกตรง <laughs> มีคนบอกว่า Paladin online ครับโอ้อันนี้เอาต้องเขียนว่า Paladin origin ออนไลน์นะจะได้แบบครอบคู่กันไป <laughs> มีมีคุณอินดี้บอกว่าหนึ่งต่อทั้งกิวยังเอาไม่ลงเพิ่งเจอมาเมื่อกี้อ้าวพอพูดเรื่องนี้มาโอ้โหเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดนิดนึงครับ เดี๋ยวมานึงนะ แป๊บนึงนะครับขอนาทีนึงนะมีงานเข้านิดนึง อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง Paladin กิวกิวของหมีหัวหน้ากิวนะแล้วก็ Paladin ของเอ่อกิวคู่อรินะครับอย่างเซโกะนะตีกันทุกอาทิตย์นะครับเดี๋ยวหมีจะให้ดูเลยครับหนึ่งต่อร้อยเป็นยังไงต้องต้องต้องคนนี้ครับนี่ คนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับ กูอ่านชื่อผิดเดี๋ยวหมีขอดูชื่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูโดนด่าไม่ใช่แล้ว อ๋ออ่านว่าหงแม่งเหรอวะ
Zoo.
ซูเหรอ
Zoo.
มันคือภาษาอินโดนีเซียนะชื่อนี้แสดงว่าเขาเป็นคนอินโดแน่นอนนะครับ
Zoo.
อ่านว่าซูนะ
ขงเบ้ง
ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยคือขงเบ้งเฮ้ยกูงงเลยว่ะซูแปลว่าขงเบ้งเหรอวะเออเออเอาเอาตามนั้นละกันเอาไปว่าคุณซูเนี่ยอันเนี้ยแกเคยมาตีกิวหมีบ่อยมากกิวหมีชื่อไมเจติกนะครับส่วนเอ่อกิวของคุณซูเป็นเซโกะนะเซโกะนะครับเห็นไหม คือหมีจะบอกอันนี้ขอพูดถึงแกเลยนะเอาขอขอพูดแบบตรงๆเลยนะแกมาบ้านหมีเนี่ยทุกคนลุมยิงร้อยคนครับ ยังกะตียิ่งกว่าตีบอสอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคือคือคุณซูเนี่ย จำได้มีวันหนึ่งเขาเข้ามาหินกิวอะแล้วทุกคนลุมยิงหนึ่งต่อร้อยอะหมีหมียังพูดเลยบอกว่าเฮ้ยเขาเขานึกว่าเขาเป็นเซเลหรือเปล่าวะแม่งหนึ่งต่อร้อยจริงๆนะเว้ยแล้วเอาไม่ลงด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องความเถื่อนของ Paladin เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะอันนี้หมีพูดจริงๆนี่ส่วนหัวหน้ากิวหมีครับคุณโคลาซอนนะอันนี้ก็จะเก่งรองจากคุณซูมาแต่ก็คืออันนี้รับประกันดีกีครับหนึ่งต่อร้อยได้เหมือนกันไปมาหลายบ้านแล้วทุกคนที่เห็นเอ่อคุณโคลาซอนนี่พูดกันฮะโคลาซอนมาว่ะโคลาซอนประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะ <laughs> ส่วนเป็นกิวหมีเวลาเจอคุณซูก็ซู ไอซูมาที่หนึ่งเซฟมาครับอะไรประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าอันนี้พูดเลยของโหเขาใส่ปีกดำมาเรียบร้อยแล้วว่ะโอ้โหเขาไวมากเลยเนาะ เอาเป็นว่าความเก่งของ Paladin เนี่ยอันนี้เราพูดกันตรงๆจากประสบการณ์ที่หมีเล่นเลยนะสามสามไม่ต้องเจอเออหมีสามสามหมีเคยเจอคุณซูรอบนึงหมีจำได้เลยจำได้เลยกูโดนม่องทีเดียวแตกเลยครับโดนแลกเลือดแบบสะกิดอ่ะเขาเดินมาแบบผ่านหน้าฮือ แต่จริงๆไม่ต้องคุณซูหรอกเอาใครกูก็ตายหมดนะวันนี้นะทุกวันนี้แทบไม่ได้เล่นเลยนะบอกตรงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือพูดถึงความพีคเลยครับว่ามีอาชีพไหนบ้างที่จะสามารถเข้า guild war เป็นหนึ่งต่อร้อยได้อ่ะมีถามนิดนึงมีไหม อ่ะเรามาพูดเลยอะโคพะนี่อันนี้อันดับหนึ่งครับในกิลมีเหมือนกัน mage mage มันนิ่มอ่ะคือ damage มันแรงอ่ะอย่างนี่คุณวีด้าก็คนในกิลมีนะครับ sniper อันดับหนึ่งนะตอนนี้นะอย่างโหดอย่างอย่างเอาอ่ะคนนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูเห็นว่าพ่อค้า assassin sniper mage มันไม่มีใครทำหน้าที่นี้ได้ครับหน้าที่คือเข้าไปรับตีหนึ่งต่อร้อยได้แล้วไม่ใช่แค่หน้าหน้าที่คือรับตีนะคุณซูเนี่ยหมีเห็นเลยคนที่อยู่ใกล้ๆแกแก แลกเลือดตีหัวแตกหมดอะ เพราะนั้นอันนี้คือพูดกันตรงๆเลยนะว่าถ้าเกิดในบรรดาสุลต่านที่อัดหนักๆตอนนี้หมีคิดว่า Paladin คือโกงที่สุดแล้วกล้าพูดเลยนะจากประสบการณ์ที่ตัวเองที่ war ด้วยนะครับเซด้าหมีไม่ได้อัดมาให้ดูเนาะถ้าเกิดอัดมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นเลยหนึ่งต่อร้อยเป็นไงแบบ enemy เข้ามาตัวเดียวทุกคนนี่คือหันปืนพร้อมยิงกันทุกคนน่ะ แล้วปรากฏแม่งไม่ตายนะเลือดลดอยู่ขีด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 พอลดไปครึ่งนึงเอาเลือดเต็มอีกแล้วอะไรวะ ความเถื่อนความเถื่อน เพราะฉะนั้นที่พี่พี่พี่คนนี้เขาบอกว่าหนึ่งต่อทั้งกิวนี่เรื่องจริงนะถ้าเราไปเจอ Paladin สุลต่านอันนี้เรื่องจริงครับของจริงอ่ะ หมีก็ยังงงเลยมันมีอาชีพไหนหนึ่งต่อร้อยได้วะเออมันมีจริงๆนะต้อง Paladin จริงๆแต่ต้องไม่สุลต่านนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขา nerf อีกแล้วอย่าพูดเยอะคือจริงๆหมีพูดกันตรงๆนะคืออาจจะมีในส่วน nerf Paladin นิดนึงครับเพื่อให้แบบความสมดุลของของอาชีพอะมันมันเก่งพอๆกันหมีพูดถูกไหมมันอย่างนี้ทุกคนก็เล่นแต่ Paladin กันหมดดิถูกปะ โดยส่วนตัวตัวหมีหมีเฉยๆนะจะปรับ Paladin ไม่ปรับ Paladin ไงกูก็ตายอยู่แล้วไงหมีไม่ค่อยซีอยู่แล้วตอนนี้คือมีคนขอหมีเยอะมากอันนี้ย้ำนะมีคนขอให้หมีทำคลิปนานแล้วเยอะมาก แม้แต่น้องหมีคนที่รู้จักก็ยังขอให้หมีทำเลยบอกว่าเฮ้ยพี่ครับ Paladin ตอนนี้มันเกินไปแล้วอะ Paladin มันเกินไปแล้วจริงๆมันไม่ใช่แล้วอะ
Everything's meant to be. I've seen people
อ่ะอันนี้เป็นกระทู้อาชีพอื่นโคตรกากเขาทนเล่นกันได้ไปยังไงใช่ไหมครับทำไมทำไมไม่ย้ายไป Paladin ให้หมดใช่ไหมอ่ะต่อไปเป็นอาชีพของคุณจอกหมานะจอกหมาส้มเออเดี๋ยวมีขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะครับ แกทำมาหลายวันแล้วน่าจะตกแล้วมั้ง
To catch you in
ถ้าพูดถึงเรื่องความโกงหมีกล้าพูดเลยมันไม่น่ามีอาชีพไหนแล้วแหละที่เออได้ขนาด Paladin ขนาดนี้นะ ถ้าพูดพูดถึงสายสุลต่านใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่สุลต่านอัดอัดสักประมาณสักสามแสนห้าแสนอ่ะหมีว่าหนึ่งต่อสิบก็ยังได้นะ Paladin อ่ะอ่ะเจอกระทู้ของคุณหมาจอกส้มไปนะครับอย่าลืมไปกดเอ่อแฟนเพจกันด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวหมีขอขึ้นกระทู้แกด้วยนะครับคำถามยอดฮิตอาชีพไหนเก่งสุดความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับพี่โคนันต้องมาเองเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ โอ Paladin ออนไลน์แต่แต่สู้ไม่ได้ให้เข้าร่วมเอาอย่างนั้นเลยเหรอวะเพื่อนไม่ต้องเข้าร่วมแค่ปรับ balance ทุกคนก็เล่นพอกันได้แล้วก็เปล่า อ่ะเดี๋ยวมีขอเอ่อพูดถึงเรื่องใต้คอมเมนต์ของคุณอะไรนะหมาจอกส้มนะครับอ่านเลยเพื่อนๆคิดว่าฮาๆเอาแล้วกันนะ <laughs> ประชากร Paladin ที่สวนทางกับประชากรมองอันนี้เรื่องจริงนะมองนี่แทบจะสูญพันธุ์อยู่แล้วทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ป่าวเพราะว่า Paladin Scarify ดอกเดือนก็ตายอยู่แล้วอะส่วนมังว่าจะอัดทีใช่ไหมต้องชาร์จกี่บอลนะมีพูดถูกไหม ในขณะที่ว่า Paladin วิ่งเข้าไปปับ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 ห้าคิวแล้วมังต้องชาร์จต้องเบ่งฮึซุปเปอร์ไซย่าไปอย่างแล้วค่อยเข้าไปต่อยเสร็จแล้วก็ต้องรอเวลาก็เบ่งใหม่ มันก็มีปาบอลแต่ปาบอลมันไม่มันไม่แรงเท่าแลกเลือดแน่นอนนะครับแลกเลือดมันเวอร์มาก อ่ะมีคนบอกว่าจิกทีหัวแตกนะครับไม่สมดุลเลยครับพี่ทำอาชีพให้มันดีหน่อยดิ อ่ะมีคนบอกว่าของไม่ถึงก็กากเหมือนกันนะครับ Paladin อ่ะมีคนตอบครับว่าพูดตรงๆเลยนะครับตอนนี้สายฟรีหรือสายงบน้อยก็สามารถบวกสิบห้ากันได้หมดแล้วอันนี้เรื่องจริงนะจากระยะเวลาของหมีก็เป็นสายไม่เติมเยอะครับหมีก็สายเติมเจ็ดวันอ่ะหมีก็ตีบวกไปเรื่อยๆวันหนึ่งวันหนึ่งไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ติดบวกสิบห้านะ ไม่เหมือนช่วงแรกที่ต้องเติมอัดเยอะ Paladin มันเก่งจากอาวุธสิบห้าอย่างที่หมีบอกครับจะเล่น Paladin แค่บวกบวกสิบห้าบวกสิบห้าแล้วก็มีเฟืองเด้งเลือดสองอย่างแค่นี้มันคือพระเจ้าเลยในขณะที่ว่าโอ้โหดูดู sniper หมีนะหมีต้องมีการ์ดต้องมีของต้องครบองค์องค์ครบองค์ทุกองค์ประกอบอะเฟืองอย่างเงี้ยเห็นป่ะห้า เฟืองห้าสามแล้วก็ต้องพยายามไปคัด off อีกหลายอย่างต่อเป็นช่วงนี้เราเขาคงเฟืองแดงกันหมดแล้วมั้งแต่หมีไม่ได้อัปเดตตัวละครนานแล้วก็ประมาณนี้แหละ แล้วของทุกอย่างในเกมออฟอะไรในเกมมันก็พวงเลือดมาตลอดครับเล็กๆน้อยๆมันก็มีเลือดแถมมาตลอด Paladin แค่อาวุธสิบห้าทำคีย์ร้อยสามสิบร้อยสามสิบทำง่ายนะเอาจริงๆตัวหมี sniper ตอนนี้มีอย่างร้อยห้าสิบเลยเพราะนั้น Paladin มันทำไม่ยากแต่ต้องใส่การ์ดปลาหมึกอะเนาะ Paladin แล้วคอยมีพาฮิวตามนะครับแทบจะอมตะแล้วครับอีกอย่าง skill แลกเลือดมัน ignore เนี่ยแหละคือความโกงของ Paladin อย่างหนึ่งก็คือมันมี ignore ทุกค่าเลยครับทั้งขนาดเผ่าธาตุเกาะเรียกง่ายๆว่ามันไม่ต้องสนใจการ์ดอื่นเลยเพราะ skill แลกเลือดมันเจาะให้ทุกอย่างแถม skill แลกเลือดเกมนี้แม่งหลบไม่ได้ด้วยโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ใครโดนไปก็หงายอ่ะ ทำของไม่ยากครับ ตอนนี้ไกลเยอะแยะ ถ้าไม่ติดลงของธนูไปเยอะผมก็อาจจะไปทำพาราแล้ว อันนี้คือจะประสบการณ์เลยนะที่ที่ที่พี่คนนี้เขาบอก คืออย่างตรงๆเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีคนในปาร์ตี้หมีเขาก็อยากให้หมีไปเล่นพาราแต่ว่า หมีขี้เกียจไปทำของแต่จริงๆมันก็ทำไม่เยอะนะ แต่คือหมีไม่ชอบตัวละครที่แบบเออมันเดินช้าๆอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆรถถังฝั่งธนอย่างเงี้ยหมีไม่ค่อยชอบนะ อ่ะต่อไปนะครับสามสามนี่คือนรกของทีมที่มี Paladin เลยครับ เล่น snipe มีแต่คนบอกลูกรัก แถมไม่เคยเจอพาราพุ่งมาหา snipe สินะสองสามทีแตก snipe ยิงยิงจนลูกหมดแม่งไม่ตายเลยทั้งบล็อกทั้งอะไรเต็มไปหมด จะตายก็เลือดเด้งแม่งจาก rune จาก skill ติดตัวหาเหวอะไรไม่เยอะแยะอันนี้คือเขาเป็นคนพูดแทน sniper เลยนะขนาด sniper ผมก็มั่นใจระดับหนึ่งว่าแรงอุ้ยอันนี้หมีก็มั่นใจว่าหมีก็แรงใช้ได้อยู่ แต่ก็ยิง Paladin ไม่ตายนะ ถ้าวัดได้ tier หรือพลังเดียวกันหรือใกล้ๆกัน คือผมทำ ดี พี เอส ได้สูงกว่าแน่นอน แต่พอเวลาผมเจอ Paladin แม่งผมพลัง สองแสนเก้าหมื่น Paladin สองแสนหกหมื่น นี้เดินตุยๆมาไม่สนไม่สนแตะอะไรเลย มาอัดผม สองสาม ทีนอน ไอสัตว์กูก็ยิงอยู่ตั้งนานไม่ไปส่งอันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะ คือจากประสบการณ์ที่หมีเล่น sniper เนี่ย ตัวละครที่หมีเห็นแล้วหมีรู้สึกว่าอยากจะวิ่งหนีมากที่สุดคือ Paladin คือเดี๋ยวนี้เจอ Paladin ยังยังยังไม่ได้ดูชื่อเลยเว้ย เห็นเป็น Paladin กูวิ่งก่อนเลยนะ ต้องหาคนเข้าไปเล่นกับพี่เขาก่อน อ่ะกูถึงจะเข้าไปยิงอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่เอานะหนึ่งหนึ่งตายแน่นอน ถ้าเกิดพลังพอๆกันนะครับ อ่ามีคนบอก Paladin ล้น safe นะครับ เมื่อคืนห้องเราห้องลองเจอ Paladin สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิลปวดหัวอันนี้แย่เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวนี้คน เพราะว่าไม่มีการปรับ balance ให้ Paladin มันเก่งเกินไปอ่ะ คนก็เลยเป็น Paladin กันเยอะมากนะ สิ่งเกิดขึ้นก็คืออะไรครับ ตัวชนดุมาก แถมมี damage ด้วย คือง่ายๆนะเดี๋ยวนี้กิลวัดกันอ่ะ Paladin ฝั่งใครเยอะกว่าแม่งก็แทบชนะแล้วนะเดี๋ยวนี้ สมดุลไม่ปรับแต่ก็แฟร์ปีกดำปรับจังเลยครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ อย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอร้อง <laughs> มีคนบอกว่าไหว้แล้วพี่อย่าตีผมเลยครับ ปกติอาชีพนี้มันแพ้ทาง bio มากๆ ใน bio พี วี พี อย่างไก่ปลาเขาไม่ตายพอเขาวิ่งมาฟันโบโบแตก อันนี้เรื่องจริงนะ จริงๆ bio คืออาชีพที่ปราบ Paladin ทุกภาคครับ แต่ว่าภาคนี้มันเป็นอะไรมันมัน bug skill ปลาหรืออะไรหมีไม่รู้ว่า ถ้าเกิดในส่วนการแก้ไขนะ ถ้าไม่อยากปรับพาราใช่ไหมเดี๋ยวซาวกพาราด่ากูอีก ก็ไปแก้เนี่ยครับ damage ของ bio อาจจะแบบ skill ปาคิดค่าวิทค่า เอช พี max แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ขอคิดแค่สองค่าแค่นี้แหละ ไอ Paladin แตกแน่นอนนะ แค่นี้เกมก็สมดุลแล้วถูกไหมถ้าไม่อยากให้ปรับ Paladin นะครับ ก็ไปปรับ bio นะ ปรับ skill ปาขวดให้มันแบบ ให้มันรู้สึกว่าปาแล้ว Paladin Paladin รู้สึกแบบเจ็บอ่ะ เออ ไม่ใช่ปาขีดหนึ่ง Paladin อะไรอ่ะตะกี้มีขวดยามาตกหัวฉันอะไรวะเกาหัวแป๊บนึงช่างมัน ไม่เอานะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> มีคนพูดถึง Wizard ครับ อยากรู้ว่าเออ dev เวอร์ชันนี้เกลียดอะไร Wizard หรือเปล่าครับ แทบไม่มีที่ยืนในสังคมอะไรทอนตอนนี้เลย ผมลำบากมาก โอ้โห อันนี้จริงนะ Wizard น่าสงสารมากเลย คือตอนนี้ลงดันจูลงอะไรอ่ะหมีไม่เคยเจอ Wizard อีกเลยนะ เหมือนเป็นอาชีพสูญพันธุ์ไปแล้วอ่ะ แต่ในพูดในในเรื่อง war Wizard ก็ยังเก่งอยู่นะ เพราะว่า skill เอ โอ อี ค่อนข้างมีบทบาทมากนะครับ แต่ว่าเจอ Paladin วิ่งมาโง่ๆเลยนะ <laughs> แลกเลือดตายเลย ตาย เห็นแล้วอนาถ อ่ามีคนบอกนะครับ อาวุธบวกสิบห้า ชุดบวกสิบห้าทั้งตัว การ์ดครบปา Paladin ก็คือเขาเล่น Bio นะ เขาบอกว่าเขาปา Paladin ของเท่ากันไม่ไม่เข้าเลยครับ งงแดกมาก นอกจากว่าปาเขาไม่เข้าเขายังวิ่งเข้ามาอัดผมตายอีก โอ้โห นี่ขนาดตัวชนะทางยังสู้ไม่ได้เลยนะ อ่ามีคนบอกว่า Bio บอกว่าวิทเยอะแล้วจะโดนปลาแรงอาชีพหาย Bio ปลาเกือบสิบนาทีกว่าจะตาย เจอพุ่งชาร์จแทงสวนเรียบร้อยตัวแตก อันนี้จริงนะ คือหมีรู้สึกว่า skill ปลาของ Bio ควรจะปรับหรือเปล่า มันมัน bug หรืออะไรหรือเปล่าวะทำไมปลามันไม่แรงอ่ะ คือมันต้องเป็นตัวปรับ Paladin นะ ตั้งแต่ทุกเวอร์ชันนะครับ วอลข้ามเซฟผมเจอแต่ Paladin แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอีกฝั่งครับ โอ้เรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะ <laughs> มีคนบอกเปลี่ยนชื่อเกมครับ เป็น Paladin origin ดีกว่านะ พี่ตีกันเองเลยครับ อย่าฟาดผมเลย <laughs> เวลาเจอ Paladin นะเนาะ มีใครพูดถึงวิไหมครับทำไมวิมันหายไปจากกลุ่มเลย <laughs> วินี่หายไปจริงๆนะสามสามจู ตอนนี้คอนเทนต์วิแทบไม่เหลือแล้ว จะมีวิอยู่แค่วอนะ อย่างอื่นตอนนี้ไม่เจอจริงๆ น่าสงสารที่สุดแล้วอะมีคนบอก Paladin มึงเกินไป เกมไหนอาชีพไม่ balance จุดจบเกมก็คือความชิบหายเพียงแต่เขาเราเวลามันเอ้ยคนนี้พูดมีเหตุผล อันนี้แหละคนนี้เราพูดตรงใจหมีที่สุดเลย คือหมีจะบอกบอกว่าคือเกมอะถ้ามันไม่ balance มากๆเนี่ย มีอาชีพหนึ่งที่เก่งสุดโต่งเกินไปใช่ป่ะแล้วเขาไม่ปรับเนี่ย อนาคตสิ่งเกิดขึ้นก็คืออะไรครับเขาก็จะไปเล่นแต่อาชีพนั้นกันหมดทีนี้ก็จะกลายเป็น Paladin online หรือว่า Paladin origin ออนไลน์นะแล้วมันจะทำให้เกมมันไม่น่าเล่นถูกไหมเอาบางคนเขาไม่ชอบเล่นรถถังฝั่งคนทนนะใช่ไหมบางคนเขาอยากเล่นแบบอาชีพที่เขาชอบอยากเล่น Wizard บ้างอะโอ้ใจมันแบบ ใจมันสายเวทสายศาสตร์อะไรแบบนี้อยากเล่น Wizard บ้าง ของหมีก็อยากเป็นเลโกลัสอยากเป็นนักธนูยิงกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือทุกคนต้องมาเล่นอาชีพ เพราะว่ามันเก่งกันหมดอย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับ คือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไป ก็มันก็มันก็ยิ่งทำให้คนยิ่งเลิกเล่นหนักกว่าเดิมนะ เพราะว่า เออมันก็มีอยู่แค่อาชีพเดียวใช่ไหมเป็นไปได้อะถ้าเกิดไม่อยากปรับ Paladin นะเดี๋ยวหมีโดนด่าไงไม่ใช่อะไรก็ไปปรับใน skill Bio ก็ได้ครับ ขอให้ Bio ปาคิดค่า เอช พี ค่า เอช พี match กับ Vit อะให้มันคิดปรับเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้หน่อย มันจะได้ปาแบบอย่างน้อยครึ่งหลอดสามสิบเปอร์เซ็นต์เออปาแล้วแบบทำให้แบบ เออ Paladin รู้สึกแบบเฮ้ยโอ้โหเฮียไอ้เฮียกูเจอ Bio อ่ะเออรู้สึกตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยกูต้องหลบ Bio ก่อนเดี๋ยวเอาชื่ออื่นไปฆ่ามันก่อนไปล้วงมันก่อนใช่ปะเออไม่ใช่แบบปาไปอะไรอ่ะแล้ว Paladin มันก็วิ่งเข้าไปแรกเลยปักปักปักเออ ไม่ใช่นะ อย่างนั้นไม่สนุกนะ <laughs> มีคนบอกว่าอาชีพเดียวก็พอแล้วพอเก่งขนาดนี้ไบโอก็ยังไม่เอาไบโอก็ยังไม่ลงเป็น Paladin online ไปเลยครับโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันหมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติการ์ดตีการ์ดตีไม่สนป้อง Paladin คงได้กินดินจริงๆแต่นี่มันไม่มีหัวจะปวดจริงนะแล้วเกมแม่งทำมาอวย Paladin เกินหน้าเกินตาเหมือนการตลาดมึงเน้นให้เติมอัดแล้วค่อย nerf โอ้อันนี้พูดแทนใจ อ่านี่ก็คือมีสรุปจากเอ่อกระทู้ใหญ่สองกระทู้เลยนะสำหรับ Paladin นะครับก็ไม่มีอะไรมากขอสามคำสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Paladin อยากจะให้ปรับไหมหรือว่าเก่งเกินไป รถถังฟันทนอะไรก็ว่าไปให้สามคำสำหรับครับสำหรับ Paladin นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นไงกับ Paladin ไหมครับอยากให้ปรับสมดุลไหม ถ้าเกิดมีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เยอะอยากให้ปรับสมดุลหมีจะส่งทางทีมงานนะแต่ถ้าเกิดคนแบบเอ้ยอ๋อไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นด้วยหรือว่าไม่ไม่มีความคิดรู้สึกว่าเฮ้ยเป็น Paladin online อย่างเงี้ยดีแล้วเป็น Paladin เก่งอาชีพเดียวอาชีพอื่นช่างมันก็ไม่ต้องไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับ ถ้ามีเห็นใต้คอมเมนต์เยอะอันเนี้ยเดี๋ยวแปลว่าทุกคนเห็นด้วยเยอะหมีก็จะเอาเรื่องนี้ไปส่งทางทีมงานนะอาจจะมีการปรับ balance Paladin บ้างนะครับเพื่อให้เกมมันน่าเล่นจะได้ไม่เป็นเออ Paladin online นะ หรือว่าในส่วนการอาจจะไปปรับ skill bio แทนก็ได้เออให้มันปาให้มันปาขวดแรงใช่ไหมให้มันปาทีแล้วแบบทึก ปาแบบคิด เอช พี max เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคิดมิดมันจะได้ปาแล้วรู้สึกแบบ Paladin แบบ แตกอย่างเงี้ยเออรู้สึกเจ็บปวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยกรีดร้องขอร้องชีวิตบ้างนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆเห็นด้วยไหมสำหรับการที่จะปรับสมดุลของ Paladin มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับไงก็ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆจะมีประโยชน์มากกับทางทีมงานนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ